เอานะครับ พาเด็กมาเล่นนะฮะ เดี๋ยวเอาให้พี่สาวมันดูดีกว่า <laughs> อ่าอ่าอ่า ดึงคันโยกเนี่ย
รอรอรอ
อ๋อ อ่ะเอานะครับพระเดี๋ยวให้พี่สาวมันดู เราว่าเอาว่า เดี๋ยวเล่นดีๆดิอย่าชนดิเฮ้ยกูถ่ายลง YouTube แล้วเนี่ย เอาว่ะดูมันนะฮะดูมันนะฮะ ดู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 น้องพี่นั่นเล่น อันนี้รอก่อนอ่ะ พายข้าวมาเล่นด้วย ก็มารี เดี๋ยวว่างๆจะพี่พี่มาด้วยเลยแต่ว่าไม่มีรถอ่ะ มึงอยู่อันดับสุดท้ายเลยอ่ะโอ้อะไรวะ มึงเล่นคันโยกด้วยคันโยกมีเวลา <laughs> อ่า มันร้องอยากเล่นเกมก็พามันมาเล่นนะ อุ้ย เอาว่ะเอาว่ะ ดูน้องพี่เล่นนะเนี่ยน้องพี่จริงๆนะ <laughs> เออ เนี่ยของเล่นเดี๋ยวผมอันนี้ผมให้พี่นะผมลองเอามาเล่นดูมันไม่ค่อยดีนะ เล่นเสร็จแล้วเหรอ
นั่นน่ะ
อ่า มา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  ต้องเงินกูอีกแล้วใช่ปะ
リボンスが流れてきたら、同じ色のボタンを押さえながら判定ラインに合わせてピッチング部分を弾いてね。
เงินกูอีกแล้ว อ่าอ่าพี่เออดู
มันไม่กิน
それじゃあ実際にやってみよう。ねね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 ねボタンは
ลองดู <laughs> ไม่กิน
早めに押さえたままでも OK だよ。ネックボタンは早めに押さえたままでも OK だよ。その調子だよ。
อ่า มันเล่นอีกแล้ว เงินมึงหมดแล้วนะเฮ้ย เงินกูก็หมดแล้ว เล่นรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วเงินหมดแล้ว อ่ะเรื่อง
เรียกอยู่
คันนี้เหรอ
โอ้ โอ้คนกลางอีกแล้ว
มึงกดคันเร่งไอ้สัตว์ <laughs> กูอยากชอบ
อะไร
เดี๋ยวพาพี่มาเล่นอันนี้ ส่วนหน้าตาคนที่ให้มันเล่นเดี๋ยวนี้